สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้พาไปหาของเวทมา แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ไปเก็บเลเวลเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะคะ จนตอนนี้เราก็มีเลเวล แปดสิบสอง แล้ว คลิปนี้นะคะเราก็จะพาไปทำเควสสกิลของเลเวล แปดสิบ กันค่ะ ซึ่งเควสสกิลของเลเวล แปดสิบ นี้นะคะ ก็จะเป็นเควสเพิ่มเลเวลของสกิล Ice Spear กับสกิล Fire Lance นะคะ ให้เป็นเลเวล สาม ซึ่งมันก็จะมีสองเควสนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ พอเรามีเลเวล แปดสิบ แล้วนะคะ เราก็จะกลับไปที่มหานครโซเฟียนะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปในวิหารแห่งโซฟิส เสร็จแล้วนะคะ ก็เดินไปรับเควสกับคนทางซ้ายมือนะคะ ที่ชื่อว่ามารอน แล้วเราก็จะกดรับเควสสองเควสนะคะ ที่มีชื่อว่าการฝึกฝนหอกไฟกับการฝึกฝนทวนน้ำแข็งค่ะ แล้วเควสแรกที่เราจะไปทำนะคะ ก็คือการฝึกฝนทวนน้ำแข็งนะคะ โดยให้เรานะคะไปที่ถ้ำแห่งลมชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปตีบีชูสิบตัว หลังจากที่เราตีครบแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะวาร์ปไปที่หมู่บ้านชนเผ่าจันทร์นะคะ แล้วก็วิ่งออกจากหมู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะไปบึงเนซิมนะคะ แล้วก็ตีมีวี่สิบตัว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปทำเควสการฝึกฝนหอกไฟต่อเลยนะคะ โดยให้เรานะคะไปที่ถ้ำลาวานะคะ หรือว่าถ้ำเต่าไฟชั้น บี หนึ่ง ค่ะ เพื่อที่จะไปตีอีเซมนาสิบตัวนะคะ หลังจากตีเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะไปที่หมู่บ้านชนเผ่าจันทร์อีกครั้งนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปยังดินแดนแห่งความมืด พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เข้าไปที่คฤหาสน์แห่งความมืดค่ะ แล้วเราก็จะวาร์ปไปที่ปราสาทแห่งความมืดมนนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีวาร์ปนะคะ ก็สามารถวาร์ปมาได้เลยนะคะ พอเราวาร์ปมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการตีมอนนะคะ ที่ชื่อว่าบล็อกเป็นจำนวนสิบตัว โอเคค่ะ พอครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราวาร์ปกลับเมืองโซเฟียได้เลย แต่การจะทำให้เควสมันสำเร็จได้นะคะ มันก็ต้องมีหยาดน้ำแห่งไฟกับหยาดน้ำแห่งน้ำก่อนนะคะ ซึ่งหยาดทั้งสองอันนี้นะคะ ในเควสเขาจะไม่ได้บอกนะคะ แต่ว่าเขาจะบอกเราตอนที่เรากดพูดคุยตอนรับเควสนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกด skip ตอนพูดคุยอะค่ะ มันก็จะไม่เห็นเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะบอกไปเลยนะคะว่าหยาดน้ำแห่งไฟนะคะ สามารถ drop ได้ที่ element ไฟนะคะ ในถ้ำลาวา หรือว่าสถานที่อื่นก็ได้นะคะ ที่มี element ไฟเหมือนกัน แล้วก็หยาดน้ำแห่งน้ำนะคะ ก็สามารถ drop ได้ที่อาโกเทอุสนะคะ ในถ้ำลมโลโคโคชั้นสอง ซึ่งหยาดทั้งสองอันนี้นะคะ ก็ เป็นของ rare นะคะ มันก็จะ drop ยากนิดนึง เดี๋ยวเราขอเข้าไปซื้อในเกาะแทนละกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพอครบแล้วนะตอนนี้เออ เรากลับกลับไปที่เมืองก่อน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทำการส่งเควสกันเลยนะคะ พอเราส่งเควสทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้สกิล Ice Spear กับสกิล Fire Lance เป็นเลเวลสามเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ